นะครับสำหรับรายการรอบบ่ายนะครับ หลังจากที่พ้น นะการลุ้นรางวัลนะครับในรอบเที่ยงนะครับไต้หวันเกาหลีฮานอยสตาร์ นะครับ 13 นาฬิกาก็มาลุ้นกันนะครับในรอบบ่าย ก็จะเป็นหุ้นต่างประเทศเช่นเดิมนะครับ3รอบ3รายการนะครับนิเคอิบ่าย จีนบ่ายแล้วก็ฮั่งเส็งบ่ายนะครับ อันนี้เป็นเลขเด่นประจำรอบบ่ายนะครับ ประจำวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 65 นะครับ ได้เลขเด่น 2 ตัว นะครับ เลข 2 กับเลข 4 นะครับ ชุด 3 ตัว 462 762 แล้วก็ชุด 3 นะครับ ชุดเด่นเน้นฟันเจาะนะครับ 6 ตัว 6 หางนะครับ 15 61 72 74 62 แล้วก็ 48 นะครับ ส่วน <coughs> เลขชุดสำรองนะครับ ก็เป็นเลขเด่นรองลงมาก็จะเขียน นะครับ เรียงลงมาฝั่งซ้ายมือนะครับ สามารถนำไปใช้งานได้นะครับ ตามที่ เราชอบตัวไหนเป็นพิเศษนะครับ ส่วน แอดมินลงเป็นเลขรูดเลขวิ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ถือว่าเป็นเลขเด่นพิเศษนะครับสำหรับ หุ้นตอนบ่าย 15 กุมภาพันธ์ 65 นะครับ 13 นาฬิกาเป็นต้นไปก็ได้เลขเด่น 2 ตัวนะครับ เลข 4 กับเลข 2 นะครับ ชุด 3 ตัว 4 6 2 7 6 2 แล้วก็ชุดเด่นเน้นฟันเจาะ 6 ตัว 6 หางนะครับ 7 4 6 2 4 8 1 5 6 1 แล้วก็ 72 นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ YouTube ของแอดมินด้วย นะครับ เพื่อจะได้รับชมข้อมูล <coughs> แนวทางเด่นๆเด็ดๆนะครับ เป็นประจำทุกวันทุกรายการ นะครับนะตลอดการรายงานผลนะครับ แล้วก็ บวกกับหุ้นอื่นๆด้วยตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ